ขออนุญาตถามถึงวงการละครก่อนละกันพี่โอช่วงนี้แล้วหลายคนเจอ
โอ้เครียดมาเลย
เครียดเลยเครียดแล้วเปลี่ยน มันให้จะหนักเหมือนกันพี่โอเองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
ผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ครับอย่างช่วงนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นอะไรที่ เราคาดเดาไม่ได้ครับมันก็เป็นเรื่องของ
การเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยนแปลงแหละครับการเปลี่ยนแปลงต่างๆพฤติกรรมของคนดูหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนั่นแหละครับอาจจะเป็นช่วงเปลี่ยนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ยมันก็มีบ้างครับ
เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือต่างๆมีผลไหมพี่โอ
มีผลมากๆเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนเรา ยุคโอเนี่ยเราต้องอยู่บ้านฮะดูทีวีฮะ
โอ้ รอดูทีวีเลย
3 ทุ่มหรือ2 ทุ่มครึ่งเนี่ยเรารอดูละคร
เออ ค่ะ
หรือว่าแบบรอดูรายการ4 ทุ่มหรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปผมว่า มันก็มีทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านดีด้านไม่ดีด้านดีก็อาจจะสะดวกขึ้นด้านไม่ดีก็อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนดูแบบเดิมไม่มีแล้ว
ค่ะ อืม
ก็อาจจะแบบอยากดูเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าก็ ทุกอย่างมันก็อาจจะต้องพัฒนาตามไปด้วยครับ
ค่ะกระทบกับพี่โอเองไหมครับ กระทบกับพี่โอเองไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็จริงๆผมก็ไม่ได้กระทบมากเพราะว่าผมเองก็ยังมีงานการแสดงอย่างเรื่องของภาพยนตร์หรืออะไรเงี้ยครับซึ่งละครเองก็เดี๋ยวก็จะมีตามมาอีกครับ
อืมไม่ได้ว่าถูกลดจำนวนหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาละครมีการเอามารีรันกันซะเยอะเลย
จริงๆก็ส่วนใหญ่ครับไม่ใช่แค่โอว่ากระทบทั้งวงการแหละครับ
นักแสดงเตรียมรับมือกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับพี่โอ
สำหรับโอก็ เราก็จะมีอย่างอื่นด้วยครับที่เราทำไม่ได้แค่ ในส่วนของละครอะไรเงี้ยละครเราก็รอทำอยู่แต่ว่าเราก็มีภาพยนตร์หรือมีรายการต่างๆที่เราในแพลตฟอร์มอื่นอะไรเงี้ยครับ
สิ่งเหล่านี้เราตั้งใจทำมาไว้เพื่อมันรองรับความไม่แน่นอนไหมหรือว่ามันทำไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
จริงๆผมทำเอาไว้ผมกับทางผู้จัดการผมทำไว้เพราะว่าเราอยากจะใกล้ชิดกับแฟนคลับมากกว่าครับอย่างผมมีรายการโอละลาเงี้ยก็เป็นทาง YouTube
ค่ะ
ก็ทำให้บางทีถ้าผมไม่มีละครหรือว่ายังไม่มีงานแสดงออกมาหรือกำลังถ่ายอยู่เงี้ยเขาก็คิดถึงเราก็ดูโอละลาไปก่อนก็ได้แล้วก็เราก็ทำในสิ่งที่เราชอบไปในสิ่งที่เรารักอยากรู้อยากเห็นอะไรต่างๆ
สิ่งเหล่านี้มันสามารถอยู่ได้ใช่ไหมพี่โอกับ
อยู่ได้ไหม
ทำไม ไม่มีละครอ่ะขึ้นมาจริงๆ
มันก็อยู่ไม่ได้หรอก <laughs> แต่ว่าก็คือมันก็เป็นอะไรที่แบบ เรียกว่าไม่ให้โอแบบว่าแฟนๆให้หายคิดถึงด้วยครับแล้วเราเองก็ชอบในการที่เราไปในที่ต่างๆอย่างนั้นแต่ว่าถามว่ามันจะมา
อ่า
fulfill เรื่องของการทำงานในด้านละครคงไม่ใช่ครับเพราะว่าละครมันค่อนข้างที่จะใหญ่ค่อนข้างแข็งแรงกว่า
กับบทบาทละพี่โอมันต้องทำอย่างอื่นมากขึ้นไหมเพราะบางคนเองอาจจะติดว่าฉันเป็นพระเอกก็จะพระเอกตลอดไปแต่พอยุคนี้แล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
อ๋อผมไม่ติดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันเล่นได้หมดมันไม่จำเป็นว่าโอต้องเป็นเล่นเป็นพระเอกอย่างเดียวถ้าสังเกตบางทีเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้เป็นตัวเอกแต่ว่าผมเป็นแบบอย่างขุนพันธ์ผมเล่นเป็นเสือมเหสวนอย่างเงี้ยเป็นโจรเป็นอะไรผมก็ลองครับพี่
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ปิดกั้นครับ
อืม
พี่โอจะต้องไปอีกด้านหนึ่งนะใช่แบบลุยสายธุรกิจไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขอแสดงก่อนสิ
<laughs>
อ๋อตอนนี้แสดงอย่างเดียว
ขอแสดงก่อนงานที่เรารัก
เออ
เออเอออยากลุยธุรกิจไหมอื่นๆนะพี่โอ
เออ
ก็มีนะครับผมก็มีสิ่งที่ผมชอบก็อย่างพวกเกี่ยวกับจริงๆก็เกี่ยวกับรถด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเกี่ยวกับรถเก่าที่เราชอบอะไรเงี้ยก็อยากจะแบบ
รถนี่แหละอ่าฮะ
ทำที่ที่ให้คนมาได้รับความรู้หรือว่าได้อะไรเงี้ย
ถ้าในมุมของพี่โอเองพี่ว่าตอนนี้มันคือวิกฤตไหมอะสำหรับละครไทย
ตอนนี้เหรอฮะ
อ่าฮะ
เหมือนมันไม่เฟื่องฟูเหมือนเมื่อก่อน
เอามันไม่เหมือนเดิมแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าวิกฤตหรือเปล่าแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
เออ อืมได้พูดคุยกับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันเองบ้างไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ก็มีบ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ทุกคนก็หามีทำอย่างอื่นกันไปเที่ยวหรือว่าแบบดูแลตัวเองหาโปรเจกต์อื่นๆทำอะไรเงี้ย
อืม แต่ไม่ถึงขั้นเครียดกันใช่ไหมสำหรับนักแสดงกันเอง
ไม่เครียดนะครับไม่ถึงกับเครียดอะไรเงี้ยครับ
อืมเพราะว่าด้วยความที่มันหาทางออกให้กับตัวเองได้อย่างนี้หรอ
ใช่แต่ทีมงานอะเครียดแน่นอนทีมงานบางเขา
เออเออเออ
ทำงานใช่ครับเบื้องหลังอะเครียดแน่นอน
เออฮะเอออ่ะอีกเรื่องทำข่าวเรื่องจิ
ครับ
โดนคอมเมนต์ด่าอีกแล้ว
ที่ไหนอะไม่รู้
อ้าว
ใน TikTok อะไรอย่างนี้
ใน ติด ต่อ
คนบอกว่า
ล่าสุดโดนเลย
ไออาเต้ไม่มีงานทำหรอ
อ๋อเหรอครับ
เออ
ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
แล้วคนก็บอกว่าอ๋อเป็นแฟนมาริโอแล้วเห็นแบบดีดาไปวันๆดีดามากเลยนะอะไรอย่างนี้
อ๋อ ก็แล้วแต่ครับพี่ก็แล้วแต่คอมเมนต์อะ
จีมาปรึกษากันเรื่องแบบนี้อีกไหมคะพี่โอ
ไม่นะครับเขาไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสก็ได้ครับ
แสดงว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าให้ฟังเพราะว่าเหมือนเขามีการอัดคลิปด้วย
ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่า
อัดคลิปชี้แจง
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ด้วย
อ๋อผมไม่ได้ครับน้องไม่ได้ชี้แจงให้ผมฟัง
เออเออเออ
<laughs> เออ
คือคำพูดเขาดู เครียดอ่ะพี่โอเพราะว่าเขาพูดถึงเรื่อง5 ปีที่แล้วที่เขาก็โดนโจมตีมาโดยตลอดอะไรอย่างนี้
โดนบูลลี่มาตลอด
อ๋อครับก็คงมีอะไรแหละครับแบบว่าในใจน้องก็คงอะแบบแต่น้องเขาเป็นคนบอกอยู่แล้วเขาไม่ต้องห่วง
เออเออกับเรื่องเต้นไปวันๆไม่มีงานทำหรอพี่โออยากจะอะไรไหมคะ
อืมจริงๆคนไม่รู้ว่าที่เขาเต้นก็งานเขาไงแบบว่าบางทีเขาอาจจะทำงานอยู่ใช่ครับเพราะว่าน้องเขางานเขาคือการเต้นใช่บางคนก็นึกว่าเออเขาอาจจะเล่นอยู่แต่บางทีอาจจะเป็นงานเขาก็ได้ครับ
เขาเป็นเขาเต้นมาก่อนอ่าฮะเออเออ ก็คือ content creator
ใช่
อืม
เหมือนแล้วเขาก็บอกว่าเป็นพอเป็นแฟนมาริโอแบบถึงตัวจันจิอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำอะไรก็ผิดพี่โอมองยังไงบ้างคะตัวของจันจิอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่มุมมองคนแหละครับแต่โอเองก็รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็รู้แหละครับว่าเขาทำอะไรเขาก็ทำงานดูแลแบบหาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็ผมว่ามันก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร
อืมพี่โอไม่ได้ติดอะไรกับการเต้นของเขาเลย
ก็ไม่ติดนะเพราะว่าเรารู้ก็เออเราก็
พอเราก็เต้นเหมือนกัน
ก็ชวนออก
โดนชวนอยู่แต่คือเขาชอบไงผมว่ามันก็ผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบเพราะเขาทำมีความสุขเขาไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนผมก็ว่าโอเค
<laughs> เออ เขาพูดถึงขั้นว่าเขาเคยโดนขู่ด้วยพี่โอมองตรง
อืม
มองตรงมองตรง
ฮะขอโทษจ้ะ
<laughs> เอาไปแล้วเพียง เขาบอกว่าเขาเคยโดนถึงขั้นขู่ด้วยพี่โอ
โอ้ครับ ก็มีนะครับอันนี้เคยเล่าเขาเคยเล่าให้ฟัง
อืมมันเป็นห่วงขนาดไหนพี่โอกับสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องพบเจออะไร
คือผมว่าบางทีเดี๋ยวนี้เรื่องของคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆมันก็แรงนะครับมันก็แรงก็บางทีผมว่าก็อาจจะต้องแบบ เออ แบบว่าไม่ต้องแรงกันมากหรือว่า พูดตรงๆได้แต่ว่าอย่าไปแรงบางทีแรงแต่มันไปกระทบใจเขาบางทีเราอาจจะ คอมเมนต์มันไม่ได้ผิดหรอกครับแต่ว่าบางทีเราก็ต้องดูความแบบ กาลเทศะหรือความเหมาะสมหรือว่าบางทีเราบอกแรงๆก็อาจจะไม่ได้น่ารักครับ
เออ
บอกเบาๆเขาอาจจะฟังกว่าก็ได้
อย่างมาตรการมีมาตรการยังไงบ้างครับในการแบบห้ามคอมเมนต์หรือแบบต้องฟ้อง
อืม
เราห้ามไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าคอมเมนต์มันเป็นสิทธิของเขาอะไรเงี้ยเราก็ห้ามไม่ได้ครับแต่ว่าผมแค่ถ้าให้ส่วนตัวของโอว่าคอมเมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับมันทำให้คนไม่เปลี่ยนแปลงแต่บางทีถ้ามันแรงเกิน
เลยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย รวม
ไอ้มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย
ก็แสดงว่าโอมองเห็นคอมเมนต์บ้างไหมคะอ่านคอมเมนต์หรืออะไรนี้บ้างไหมคะ
ผมก็อ่านบ้างนะครับอ่านบ้างใช่แต่ถ้ามันแบบแรงๆหรือว่ามันไม่ได้ทำให้เราแบบว่า เจริญหูเจริญตาหรือว่าทำให้เราไปในทางที่ดีขึ้นนะผมก็ไม่อ่านแต่ถ้ามันไม่ดีแต่เราอ่านแล้วทำให้เราดีผมก็อ่าน
เขามักจะบอกว่าคอมเมนต์ดีเรามักจะมองข้ามแต่พอคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราจะเก็บมาใส่ใจมันเป็นแบบนั้นไหมครับพี่โอ
ก็ บางทีอันที่ไม่ดีมันก็จริงบางทีมันอึกมันจุกอ่ะ
อืมก็แสดงว่าตัวพี่จันจิเขาก็อ่าน feedback ทางโซเชียล
ผมว่าเขาอ่านอยู่แล้วครับ
เคยคุยกันไหมว่าแบบเอ้ยหรือว่าเราจะไม่มาสนใจเรื่องแบบนี้เลย
ไม่ได้บางคนเขาก็สนนะพี่
เออเออ
บางคนเขาสนเนาะเราจะไปบอกบางคนให้ไม่สนเลยไม่ได้
เออ
บางคนเขาสนอ่ะเราจะบอกเฮ้ยอย่าไปสนเลยอันนี้คือตัวเราอ่ะไม่สนแต่เขาอาจจะสนไงพี่
มันกระทบกับงานเขาด้วยไหมครับเพราะบางทีคนอาจจะเข้าใจในสิ่งที่คอมเมนต์ไปเลยก็ได้
ยังไงเนี่ยพี่ขออีกที
แบบว่าใช่ไหมแบบคนบางคนเองอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่จิทำแล้วก็ไปเชื่อในคอมเมนต์คนนั้นไปแล้วเหมือนกันอ๋อจิเป็นแบบนี้หรอแบบนี้หรอเพราะคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่อยากให้ตัดสินกันพี่เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ ก็ต้องดูด้วยตัวเองอ่ะอย่าไปเชื่อตามคอมเมนต์แล้วกัน
อืมเป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงมันก็เป็นห่วงนะครับก็เป็นกำลังใจให้เขาครับ
อืม
นอกจากนี้จะมีคอนเทนต์คู่กันอีกไหมคะเต้นต่างๆ
นี่คงมีแหละครับ
หรือว่าถ่ายไปแล้ว
ยังไม่ได้ถ่าย
ทำไมอ่ะ TikTok พี่โอคือจำรหัสไม่ได้หรอ
ฮะ
TikTok พี่โออ่ะ
ใช่ลืม
<laughs> อ๋อจริงเหรอ
จริงเหรอตัวนี้ก็คือไม่มี TikTok เลยเหรอ
มีอยู่
อ๋อมี
กำลังกู้กลับมาอยู่
อ่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงมีท่าไหนทำไมอยู่ๆแล้วก็หายไปเลยพี่โอ
มันเว้นนานมั้งครับ
อ่า
แล้วตอนนี้เราได้เล่น TikTok ไหมคะหรือว่าเข้าไม่ได้เลย
เล่นเล่นเล่นเข้าได้ครับ
กลับมาจะเป็นแบบว่าแบบไหนครับเป็นเวอร์ชั่นไหนดี
โอ้ยยังไม่รู้ ต้องรอดูก่อน
อ่า เต้นเหมือนกันไหมครับ
เดี๋ยวรอดู
อ่า
<laughs> จ้ะ